สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้ก็กำลังแว้นมอเตอร์ไซค์นะครับ จะพาทุกคนไป หาอะไรกินนะครับ บริเวณศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ
ก่อนจะพาทุกคนไปเดินหาของกินนะครับที่บริเวณหน้าศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ ผมพาทุกคนเข้ามาดูบรรยากาศนะครับของ ศาลเจ้ากันแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีผู้คนนะครับออกมาไหว้พระนะครับในยามค่ำคืนนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับของประเพณีถือศีลกินผักนะครับ
นะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่บน ถนนเส้นหน้าศาลเจ้าบางเหนียวนะครับ ทุกคน ก็จะมีร้านขายอาหารเยอะมากเลยเป็นอาหารเจนะครับ ครับผมก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ พาทุกคนมาดูนะครับ เดินนะครับ หาอาหารเจกินนะครับ ที่บริเวณหน้าศาลเจ้าบางเหนียวนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ